มาถ่ายผักให้ดูนะคะ ถ่ายจีขวัญด้วย <laughs> จีขวัญมาแย่งเก็บถั่วนะคะน่าจะฆ่าแกเป็นเจ้าที่นะคะ <laughs> เล่นกับซอใหญ่ <laughs> นี่จนสิ้นเดือนนะคะนาค่อยเก็บผักกาดน่าจะเอากากมะพร้าวคุมนะคะ ว่าถ้าต้นกล้าใหญ่เอากากใหญ่คุมได้ แล้วพอเวลาเราเก็บใช่ไหมก็คนดินผสมกับกากเลย ทีนี้เอาเม็ดผักนะคะโรยแล้วก็เอาแกบโรยหนา1 เมตร1 นิ้วเลยนะคะ ทีนี้ มันจะกันทั้งทากได้ ทั้งปกคลุมรากต้นอ่อนขึ้นมาต้นอ่อนจะไม่ยืดต้นอ่อนที่แบบหวานนะคะ แต่อย่าหวานหนาเกินผักได้โตเร็วได้เก็บเร็วปลอดสารไม่ต้องรื้อบ่อยนะคะ มันเป็นดินธรรมชาติเหมือนคนสมัยก่อน ไม่ต้องเปลี่ยนดินมีแต่รดแต่น้ำหมักอย่างเดียวแต่กระถางให้เหมาะสม นี่แน่ อิจฉาในใจ นั่นนะเคมีอิจฉา เคมีขยันมาเด็ดอยู่นะครับ <laughs> ไปถ่ายห้องเกงในบ้านนู้นอีกแล้วกูละเซ็ง เต็มจออีกแล้วกูเหนื่อย นี่แตงกวาเขาขึ้นลูกที่3แล้วพี่ขวัญ เด้อยู่นี่นี่นี่ นี่ถั่วพูเดี๋ยวก็มาเองใจเย็นๆให้เครือเยอะก่อน เครือเขาต้นละ2 เครือเองแล้วก็รังใหญ่กำลังแตกแขนงอยู่เห็นไหมนุ่น ให้เขาแตกแขนงเพิ่มเหอะเดี๋ยวเขาออกเขามาเองอะปลอดสารไม่ตายแขนงเยอะได้ยิ่งกินนาน เข้าใจไหมไม่ใช่เคมีรีบยาวแล้วก็แขนงไม่มีเห็นไหมเคมีแขนงไม่มีนะเขาจะยาวไปของเขา แขนงเพิ่มปริมาตรมาไม่มีแต่เขามีแต่ความยาวแต่เขาก็ไปเร็วเค็มเร็ว ยี่ขวัญนะคะ ปลอดสารมันไม่ตายนอกจากอีกวันหนึ่งทำไมนะคะ เราถึงบอกว่า เพราะว่าปลอดสารมันเป็นดินเหมือนคนสมัยก่อนที่ไม่มีน้ำไม่มีสบู่ไม่มีแฟบทีนะคะ เพราะต่อไปปลอดสารมันกินนานเราต้อง เอากากมาเทิมกากมาเทิมกับขี้วัวแค่นั้นจบนะคะ แล้วก็ลดน้ำหมักไปเรื่อยๆนะคะ แต่ต้องกระถางเหมาะสมให้เหลือดิน ให้มีดินกับกากไว้อมน้ำหมัก แต่ถ้าต่อไปอีก3 เดือน4 เดือนคือถุงใหญ่50 50 คูณ 50เนี่ยรากเขาจะเยอะนะคะรากเขาจะเต็มเราต้องหากระเบื้องมาตีสกัดนะคะ แล้วก็เอากากลงเลย กากลงแล้วก็ลดน้ำหมักไปเรื่อยๆก็ได้ไม่ต้องใส่ขี้วัวก็ได้นะคะ ไม่ต้องใส่ดินก็ได้ เพราะว่ารากเก่าเขาอยู่ในเนี้ยจะมาเกาะกับกากมะพร้าวที่เราใส่ลงไปใหม่นะคะ ถ้าให้ดีก็ใส่ขี้วัวสักนิดสักหน่อยผสมผสานกัน เพื่อให้มีมันบำรุงไนโตรเจนนะคะ ให้ดีก็ขี้ไก่นะคะ มันติดทั้งลูกทั้งดอกแต่อันนี้น้ำหมักเศษอาหารไม่ต้องมีขี้หมูขี้ไก่นะคะ ก็ติดลูกดีขอให้มีแบคทีเรียกับปูนขาวก็พอแล้วนะคะ มันช่วยดึงดูดอาหารดีน้ำหมักขึ้นเร็ว ทำให้เนื้อใหญ่ลูกโตได้ปริมาตรอันนี้คือ3 คืบกว่านะคะ ลูกถั่วเนี่ย3 คืบกว่าๆนะคะเพื่อนๆนั่นแหละ มันช่วยดึงดูดปุ๋ยเร็วนะคะ ดึงดูดปุ๋ยขึ้นไปเลี้ยงลูกได้ดีได้ปริมาตรเหนือ ไผ่เลี้ยงอาหารโตเร็วนะคะ ได้ความยาวเพิ่มขึ้น เนี่ยเขากำลังเพิ่มแขนงนะคะ แต่เคมีจะไม่เพิ่มแขนงเขาจะไปยาวไปเลื้อย5 เมตร10 เมตร แต่เขาก็ใหญ่ใหญ่แล้วเขาก็ตายเร็วนะคะรากฝอยก็น้อยแต่เขาจะโต อันนี้กวางตุ้งของนานะคะ ใส่หลังพี่ขวัญอันนี้กวางตุ้งบ้านป้าจูบ้านพี่ขวัญกวางตุ้งดอกเด้อ20 กว่าวัน21 วัน22 วัน อันนี้ผักชีรสใหม่ของเก่าก็กินได้5 รอบนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ออกดอกไว้ทำพันธุ์ต่อนี่รอบที่5นะคะ เนี่ย มันแกบนะคะ ตอนแรกแกบเราลดด้วยน้ำหมักเศษอาหารนะคะ มันจะ คายความเป็นกรดเป็นด่างเป็นสารแทนนินไปแล้ว ผักชีก็จะเขียวใช่ไหม แต่สีแกบยังไม่ดำนะคะ ถ้าลดด้วยน้ำหมัก แต่ถ้าลดได้ขี้วัวประมาณ10 กว่าวันน่ะแกบจะเป็นสีดำเพราะน้ำขี้วัวมันดูดน้ำขี้วัวมันเป็นสีเขียวใช่ไหมแกบก็เลยดำแต่ถ้าลดด้วยน้ำหมักเศษอาหารมันเป็นสีใสประมาณ15 วันฤทธิ์ของสารแทนนินที่ว่ามาแย่งต้นไม้ให้แค่ให้ตันจะหายไปแกบยังอยู่เป็นสีเหลือง แต่คุณดูที่ต้นผักชีผักชีจะเหลืองหรือไม่เหลืองก็คือไม่เหลืองจะเขียว แต่รอบนี้จะมาเหลืองอีกรอบก็คือนาเพิ่งใส่ลงไป3 วันใส่รอบใหม่นะคะ เอาแกบสดนะมาใส่ใหม่เพื่อบล็อกผักชีแล้วก็นาหวานอะไรนะเคลที่อิ๋วให้มานะคะ เคลใบเขียวที่อิ๋วให้มา นี่นะก็ใส่สวิตชาร์ตลงไปนะคะ สวิตชาร์ตประมาณ10 ต้น รู้สึกว่าสวิตชาร์ตได้แกบมากบนะคะ ลูกก้าโตขึ้นดีไม่ค่อยตายไม่ค่อยเปื่อยเหมือนตอนที่ว่า เราอะไปแยกใส่กระถาง3 นิ้วนะคะ เขาไม่ค่อยล้มเขาไม่ค่อยยืดเนี่ยนาเล่นแบบหว่านลงไปแล้วก็เอาแกบกบหนา1 นิ้วเนี่ยสวิตชาร์ตขึ้นดีนะคะ เพื่อนๆเนี่ยจะให้มันขึ้นตรงนี้นะคะ เป็นสีแดงตรงนี้เขามีแดดแล้วทีนี้นาก็ใส่เคียวอิ๋วลงไปแต่ก็ยังไม่เห็นเม็ดเคียวนะคะ แต่ว่าเม็ดเคียวสีม่วงอิ๋วให้มา2 เม็ดนาใส่ลึกเกินนะคะ ยังไม่งอกเลยเพื่อนๆ เคียวเหลือแค่2 เม็ดอิ๋วสละมาให้นานะคะ ไอ้คะน้าใบหยิกสีม่วงอ่ะสงสัยนาต้องสั่งใหม่นั่นแหละเพื่อนๆเอ้ยเอาไว้เพาะขายนะเพราะบางคนเขาขี้เกียจเพาะนะมันเพาะยากพวกเนี้ยไอ้เคลสวิตชาร์ตพวกนี้มันจะสวยนะนาเอาไปใส่แกงอ่อมนะคะสวิตชาร์ตเนี่ย มันจะเป็นต้นตระกูลไอ้กวางตุ้งสีแดงใช่ไหมนิ่มนะคะ นิ่มเหมือนผักกาดขาวปีบ้านเราอ่ะ แต่ถ้าใครเล่นเคมีนะคะร้านสารเคมีพันบอกว่าสลัดคือใส่25777นะคะ ก็ตัวเดียวกับไปพวกใส่ไอ้ผักกาดแก้วนะคะ หรือว่ากะหล่ำนะคะ พวกผักกาดขาวปีนะ ที่กอเป็นหัวนะคะ แต่ตอนนั้นนะก็เอามาใส่สลัดก็ขึ้นดีอยู่นะคะ ใส่พวกเลดบัตเวียอะไรแบบเนี้ยใบใหญ่มาก แต่ตอนนั้นนะเพิ่งมือใหม่เนาะปี 2559 นะคะ สงสัยพี่สาวนามันรู้เรื่องเคมีนั่นแหละ มันก็บอกว่ากินได้แล้วนะบอกว่ากินยังไม่ได้นะคะ เต็มกระถางเลย40กระถาง50กว่ากระถางนาทดลองด้วยเคมีกับขุยนะ โตเบลอเบเตอนะไม่ยอมเก็บนะคะ ขมสุดท้ายหรือทิ้งหมดเลยสมน้ำหน้าสาน้ำส้ม <laughs> เลดบัตเตเวียนะคะเพื่อนๆนะใส่2577นี่แหละใบเบลอเบเตอเลยใบเบลอต้นขึ้นเร็ว <laughs> นั่นแหละ เจ้าที่นะคะ เจ้าที่นั่งอึ่งลึงอยู่นะคะ เข้าใจภาษาอึ่งลึงไหมอึ่งลึงมาก คลิปให้เจ๊ขวัญไว้ไปดูนะคะเจอคลิปนี้จะเขียนว่าพี่ขวัญเจ้าที่เล่นกับน้องทุกวันนะคะ ไอ้มะเขือคืนเห็นไหมคะ3 ลูกอย่าเพิ่งไปสิยังไม่ได้เอามะละกอเลย เดี๋ยวกัน <laughs> นากับพี่ขวัญเล่นกันฮะ
เราหลบตรงไหนก็ถ่ายตรงนั้นแหละ
อะทำไมเขาจะถ่ายไว้ตัวเองดูนี่นะคะ เคลนะใส่ลึกเกินไปเนี่ย ไม่ขึ้นเลย2 เม็ดอิ๋วสาสละให้นานะคะน้องรักนักร้องไอ้สวนน้อยร้อยเรื่องปลูกเด้อ ช่อง YouTube นะคะเพื่อนๆปารีปารี <laughs> เนี่ยนะคะแตงกวากำลังขึ้นลูกที่3แล้วนะคะไว้ให้แกเก็บเล่นนะนี่แปลงนี้ของเจ้าที่นะคะทำซะสวยเลยนะทำราวเองนะทำอยู่คนเดียว ไม่มีใครมาช่วยที่ขวัญใจดุใจดำไม่มาช่วยน้องเลยนะคะ <laughs> ตามจริงเป็นของนายเถื่อนนะคะมันใช้นาทำเนี่ยนะต้องคิดมัน500เนี่ยทำอยู่คนเดียวเหนื่อยก็เหนื่อยจนกว่าจะโยงได้ <laughs> มันทำไมไม่ให้สุดที่รักมันทำก็ไม่รู้นะคะ <laughs> ทำไม่ได้สแต็กมั้ง <laughs> นั่งเขียนั่นอย่างเดียวนะคะ เนี่ยนะคะแล้วก็ ขึ้นลูกที่3แล้วเห็นไหมแล้วก็มะละเหลือต้นหนึ่งรู้สึกว่ามะละจีนนะคะปลูกด้วยปลอดสารต้องเด็ดยอดนะเพื่อให้รากฝอยเขาออกลำโคนเขาใหญ่นะคะเขาจะรอด บางต้นนะเอาไว้แบบจะปล่อยเหมือนเคมีเขาไม่รอดนะคะยอดเขาเขียวไปยาวจริงแต่โคนเขาเน่าเพราะว่ารากฝอยน้อย สวยไหมสวยไหมดูลูกเท่าตลาดไหม แต่ต้องน้ำหมักลงอีกนะอันนี้คือนางงดไงดินมันเยอะนะไม่กล้าลงน้ำบ่อยหลายวันดินมันเยอะอยู่เรายังใส่กากไม่ได้มันจะแน่นเข้าใจไหม
เนี่ยสามฝัก
มันจะแน่นมันจะเน่าอะไรมาจ้องของเพื่อน3 ฝัก 4 ฝักแล้วนั้น เลิก <laughs> นาเล่นกับเกของเกนั่นแหละ <laughs> นี่กวางตุ้งจีขวัญสวยมากค่ะเพื่อนๆเนาะ แต่ยังไม่ออกดอกรอออกดอกกันสิ้นเดือนนี่ผักชีรสใหม่ อันนี้เริ่มถอนได้แล้วนะถ้าต้มยำมาเอานะจริงๆ ไม่ได้ตัวแหลเนี่ยถ้าทำต้มยำมาถอนได้เลย3 ต้นพอนะอย่าเยอะ
ไม่ต้องเอาดีกว่า
ไม่ ตัดเอาพอโรยหน้านะ3 ต้นเข้าใจไหม ให้มันขึ้นอีกได้กิน4 รอบเข้าใจไหม เนี่ยคะน้ารู้สึกช้าเจ๊ขวัญแต่คะน้าถ้าใส่ขี้วัวมันจะไปเร็วกว่าน้ำหมักนะรู้สึกนะเนี่ยสวิตชาร์จอีกหน่อยสวยพี่ขวัญใส่แกงอ่อมอร่อยอร่อยเนี่ย มันจะออกใบนิ่มๆใส่แกงจืดเนี่ยใส่ผัดผักจะออกสีแดงไง นั่นแหละจ้าเดี๋ยวไปเอามะละกอให้แกก่อนนะคะหนูก็มาขุดของนาอีกแล้ว เปี้ยจักรจันก็มากินต้นมะเขือนาเต็มเลยโดใบไหม้หมดเพื่อนๆนะต้องไปซื้อยาฆ่าเปี้ยจักรจันแล้วนั่น ถ้าอันไหนนาใช้เคมีนะบอกนะคะตัวนี้คือต้องใช้เคมีอย่างเดียวเลยเพี้ยจักรจันไม่งั้นต้นไหม้หมดนะคะไม่ได้กิน นั่นแหละ เราเป็นช่องอิสระนะคะพูดอะไรก็พูดได้นะคะแล้วก็ทำน้ำหมักใช้ไปดูผลผลิตของเราไปเราถ่ายไว้ดูของเราวันข้างหน้านะคะเพื่อนๆรู้สึกม่วงจังจะกระเตื้องช้ามากนะคะนะว่าน่าจะไปหาพีทมอสหรือว่าขุยมะพร้าวมากบอีกเพื่อชุ่มฉ่ำ นะคะไอตัวนี้มันรู้สึก บ๊ายบายไปเอามะละกอให้จี้ขวัญก่อนค่ะ อันนี้ฟักทองกับมะเขือเทศดูดิหนอนกินกะเพรานาหมดเลย หนอนกินกะเพราหมดเลยนะคะขึ้นเขียวๆมันทำรังที่ปลายยอด อันนี้ก็คะน้านะครับกวางตุ้งดอกนี่แหละ ไว้เก็บมาลมมาเสียให้พวกพี่เขาอยู่แถวนี้ บ๊ายบายเต็มจอก่อน